ครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมผมเดอะล็อตโค้ชล็อตสาธิตเบนโซนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้อง เปิดตัวก่อนว่ากับการกลับมาคุมปัตตานี เอฟ ซี ครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าตรงนั้นก็ในเรื่องของเกียรติประวัติการเล่นฟุตบอลก็ เราก็ใช้คำว่าฟุตบอลนำพานะครับฟุตบอลนำพาชีวิตเราไป ได้เป็นนักฟุตบอลในใน ระดับสมัครเล่นตั้งสมัยก่อนนะครับแต่ว่าฟุตบอลมันทำให้เราได้ได้มีโอกาสได้เรียนทุนนักกีฬาได้เรียนมหาลัยในเรื่องของทุนนักกีฬาที่ไม่ต้องเสียค่าเทอมด้วยการที่ว่าเล่นเล่นฟุตบอลนะครับพอหลังจากนั้นก็ ผมเติบโตกับการเป็นนักฟุตบอลแล้วก็ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตของท่านดอกเตอร์เล็กประเวศรัตนเพียรนะครับแล้วก็เราได้สะสมประสบการณ์ตรงนั้นคุณภาพตรงนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งก็เราเติบโตไปจากการเป็นเยาวชนของจังหวัดสงขลารับใช้จังหวัดสงขลาในฟุตบอลรายการต่างๆทั้ง รายการเยาวชนเอ่ยฟุตบอลพานาโซนิกเอ่ยกีฬาเขตการศึกษาเอ่ยนะครับก็รับใช้บ้านเกิดมาพอสมควรนะครับตรงนั้นเป็นบันไดทำให้เราได้ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่เมืองหลวงนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในสังกัดของธนาคารกรุงเทพ นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วย ด้วยเรียกว่าวิถีของฟุตบอลนะครับทำให้เราโชคร้ายได้รับบาดเจ็บนะครับทำให้เราผ่าเข่าก็ หลังจากผ่าเข่าเราก็ รักษาตัวนะครับรักษาตัวก็กลับมาเล่นกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งช่วงนั้นเนี่ยทำให้เราย้ายมีโอกาสได้ย้ายสโมสรนะครับได้ไปอยู่กับ สโมสรธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ด้วยบททดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่สุดในการเป็นนักฟุตบอลนะครับกับการบาดเจ็บ เคสเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันฟุตบอลมันยังไม่ ไม่อาชีพ ชัดเจนเหมือนปัจจุบันนะครับ ทำให้เราเจอเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับการเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่ตอนนั้นนะครับพอเราตัดสินใจแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ประมาณหนึ่งปีครับที่เราที่เราพักในเรื่องของคำว่าฟุตบอลนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็ได้อยู่ในองค์กรของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต นะครับ ได้เป็นบุคลากรของมหาลัยนะครับ สักประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ สี่สิบสี่ เราตัดสินใจเลิกเล่น นะครับตอนนั้นก็ศึกษาจนจบปริญญาตรีที่นั่นนะครับแล้วก็ สี่สิบหก เราเราได้ ได้รับโอกาสจากจากมหาลัยนะครับให้ให้มาเป็นบุคลากรนะครับในฝ่ายกีฬานะครับแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคนที่ ชักนำนะครับชักนำแล้วก็ให้โอกาสเราในเรื่องของ งานสายโค้ชฟุตบอลก็คืออาจารย์อู๊ดอนุกูลกันยายน นะครับที่เป็นโค้ชภาษาผู้รักษาประตูอยู่ณปัจจุบันของสโมสร บี ซี เทโรนะครับเดินเข้ามาตามที่ห้องนะครับเดินเข้ามาตามที่ห้องพอรู้ว่าเฮ้ยเราเราคือเด็กเด็กที่ที่เป็นเด็กมาจากจังหวัดสงขลาและด้วยด้วยตัวแกเองเนี่ยเป็นคนพื้นเพอยู่จากจังหวัดยะลานะครับเป็นนักฟุตบอลรุ่นพี่ก็เดินมาเดินมาตามก็ได้ชักชวนกันนะครับว่าเอ้ยมึงมาเป็นสตาฟ นะครับก็เราได้มีโอกาสตั้งแต่ณวันนั้นนะครับได้เริ่มได้เริ่มการเป็นเป็นสตาฟโค้ชเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ได้ผลักดันตัวเองได้มีโอกาสได้เรียน C License B License แล้วก็ A License นะครับก็ พอเราถึง A License ปุ๊บก็ช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นอาจารย์อุ๊ดอนุกูลคนเดิมที่ที่ตอนนั้นเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในโครงสร้างของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับในช่วงปีแรกของของ บี จี เลยก็คือปี สองพันเก้า ก็ได้ชักชวนเราชักชวนเราอีกครั้งหนึ่งกับการที่ว่าเอ้ยออกมาอยู่ด้วยกัน นะครับเราก็ เรียกว่าไม่ไม่ปฏิเสธเลยกับกับกับโอกาสตรงนั้นนะครับก็ตัดสินใจที่จะ ไปหาความท้าทายตรงนั้นนะครับก็ได้ได้อยู่กับบางกอกกล๊าสตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับประมาณรู้สึกว่าห้าฤดูกาลนะครับในบทบาทของผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับก็สะสมประสบการณ์ตรงนั้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตัดสินใจที่จะลงมาทำปัตตานี เอฟ ซี นะครับในในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับหลังจากนั้นก็คร่ำหวอดอยู่กับฟุตบอลโซนใต้มามาหลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรัง เอฟ ซี นะครับสตูลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สุราษฎร์ซิตี้แล้วก็รวมไปถึงทีมบ้านเกิดเองอย่างหาดใหญ่ซิตี้แล้วก็ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดนะครับจนปัจจุบันนะครับก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานให้กับ ทีมรักอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือปัตตานี เอฟ ซี ครับ ในส่วนของการ กลับมาคุมทีมปัตตานี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ สิ่งสำคัญเลยต้อง ขอบคุณท่าน นายกเศรษฐ์อัญยุฟรีนะครับประธานสโมสรปัตตานี เอฟ ซี นะครับที่ ให้ความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะกลับมาทำหน้าที่บทบาทตรงนี้ต่อในเรื่องของ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับทีนี้จะด้วยจังหวะหรือเวลานะครับตรงนั้นมันเป็น มันเป็นวิถีของฟุตบอลมันเป็นจังหวะโอกาสของฟุตบอลนะครับมาช้ามาเร็วก็สุดท้ายแล้วต่อให้เรามาเร็วหรือเรามาช้านะครับความทุ่มเทแล้วก็ความตั้งใจของของของการทำงานของเรามากกว่านะครับที่จะ มามอบให้กับปัตตานี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวผู้เล่นนะครับก็พูดกันตรงๆว่าหลังจาก ครั้งแรกที่เราได้มา ทำหน้าที่ตรงนี้กับปัตตานี เอฟ ซี ในในฤดูกาล สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบห้า นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเป็น new generation ของของผู้เล่นปัตตานีนะครับ จะเหลือ จะเหลือแค่มหามะอามิงเจ๊เฮงนะครับ ที่อยู่ในโครงสร้างเมื่อตอนครั้งแรกที่เราได้ได้ร่วมงานกันนะครับ ก็ ผู้เล่นกลุ่ม กลุ่มเนี้ยกลุ่มใหม่ชุดเนี้ยก็เชื่อว่าในบางคนเนี่ยมีประสบการณ์ในฟุตบอลลีก T3 มาพอสมควรนะครับ บางคนอาจจะ สาม ปี สี่ ปี บางคนอาจจะ สอง ปีนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้มาสัมผัสในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยก็เชื่อว่าตัวผู้เล่นเหล่านี้ มีอนาคตนะครับในเรื่องของฟุตบอลลีกอาชีพนะครับ เพียงแค่ว่า เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง เอารายละเอียดนะครับทั้งในสนามและก็นอกสนามนะครับมาถ่ายทอดให้กับกลุ่มกลุ่มนักเตะเหล่านี้นะครับ อย่างน้อยก็ให้เราและเขาได้ได้พัฒนาไปด้วยกันนะครับ ให้ไปสู่เป้าหมายที่สำคัญของปัตตานี เอฟ ซี นะครับ ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดกับกับกลุ่มผู้เล่นชุดนี้ครับ